สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับเมนูปลานะครับ หวังว่าทุกๆคนน่าจะชอบกันนะครับ เมนูสุขภาพ เมนูนี้ไม่จำเจและอร่อยแน่นอนนะครับ กับเมนู ปลากระพงย่างเสิร์ฟกับเฟนเนลนะครับผมมาดูส่วนผสมกันก่อนเลย โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ผมมีปลากระพงนะครับ เป็นชิ้น fillet ส่วนหางนะครับ อันนี้ผมเอาก้างออกเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็ลองเช็คดูดีแล้วกัน ส่วนนี้ติดหนังด้วยนะครับผมขอดเกล็ดไปแล้ว ผมมีพาสลีย์สับนะครับ ผมมีแครอท อันนี้ผมเอาไปตุ๋นในเนยมานิดนึงแล้วนะครับผม เป็น baby แครอทนะครับ ผมมีกระเทียมนะครับ เป็นกระเทียมสับนะครับ แล้วอันนี้สารพัดผักของเรานะครับ มีซุกินี่ มีเห็ดอรินจินะครับ และตัวนี้คือเฟนเนลนะครับ หลายๆท่านถ้ายังไม่คุ้นเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ กลิ่นของมันรสชาติของมันกลิ่นเนี่ยมันจะออกคล้ายๆโป๊ยกั๊กนิดนึงนะครับ อ่อนๆ แต่ว่ามีความหอมสดชื่นนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยและหน้าตาเนี่ย ไม่ใช่รสชาติผมพูดผิด รสสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆ celery นะครับ แต่ว่ารสชาติคนละเรื่องกันเลยนะครับ อร่อยมาก เป็น เป็นผักที่เหมาะกับปลามากๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับ อย่างแรกเรามาเตรียมปลากันก่อนเลยนะครับ ผมหมักมันด้วยเกลือ นะครับ แล้วก็พริกไทย คุณผู้ชมผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราปรุงปลา ที่มี หนังติดไปด้วยเนี่ยนะครับ ปรุงทั้งหนังเสิร์ฟทั้งหนังเนี่ย ผมจะปรุงแค่ด้านเดียวคือด้านเนื้อนะครับ ด้านหนังไม่ต้องนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็พักมันไว้สักประมาณ สิบนาที สิบห้านาที หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ ระหว่างนั้นเรามาเตรียมผักต่างๆของเรากันคุณผู้ชม ซุกินี่ของผม ผมจะหั่น ฉลับ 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 โอเค สักสามชิ้นอย่างนี้พอแล้ว นะครับ เอรินจิเช่นกัน ผมคลิปหางมันทิ้งนิดหนึ่งตรงปลาย แล้วก็ หั่นทางยาวอย่างนี้ง่ายๆนะครับ โอเค นี่ผมพักไว้แล้ว อ่ะ ทีนี้มาพระเอกของงาน ก็คือเฟนเนลนะครับ คุณผู้ชมอาจจะงง ว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับมันดีวะ <laughs> มันใช้ได้หมดเลย จริงๆ ส่วนที่เขาทานกันคือแค่ตรงนี้เองคุณผู้ชม แต่ข้างบนเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้ เอาไปต้มสต๊อกทำ fish fumet หรือว่าสต๊อกปลา ซอสปลาอะไรก็แล้วแต่ ใบมีกลิ่น เอามาแต่งโรยพาสต้า หรือว่าเมนูนี้เดี๋ยวผมก็จะใช้ใบมันในการเอามาแต่ง ดูเผินๆมันจะคล้ายๆผักชีลาว แต่รสชาติคนละเรื่องเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมเจ้านี้กันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ทีนี้ผมมาเริ่มละ ผม ตัดมันกร่วมเลย อย่างนี้ส่วนที่เหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะครับเก็บเอาไว้ ผมพักเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมเอาใบมามันมาแต่ง ทีนี้ตรงส่วนที่เราใช้นี่พอผมหั่นไปแล้ว กลิ่นเขาออกมาหอมมากเลยคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็นเฟนเนลที่ปลูกในบ้านเรานะครับของโครงการหลวงดังนั้นราคามันก็จะย่อมลงมานิดนึงถ้าเป็นของนำเข้าก็ค่อนข้างแพงแต่อย่างหัวเนี้ยของโครงการหลวงก็ ทั้งทั้งดุ้นที่เห็นเนี่ยคือประมาณห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่า โอเคคุณผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ยนั่นถูกแล้วเหรอถูกแล้วครับถ้าเทียบกับของนำเข้านะครับบ้านเราก็เริ่มปลูกพืชผักหลายๆอย่างได้เองเยอะแล้ว เนี่ยครับมันก็จะเป็นหัวๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เป็นกลีบสิเป็นกลีบอย่างเงี้ยนะครับผมก็ จะ เดี๋ยวผมจะซอยมัน ประมาณนี้ที่เราจะใช้ นะครับ อย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัด แรงๆกับไฟ ผัดแรงๆคือผัดกับไฟแรง <laughs> ขอโทษทีครับผมอาจจะพูดให้งง ไอ้ตรงที่มันเป็นกลีบดำๆไม่สวยก็เอาออกไปก็ได้คุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมบางคนอาจจะแบบไม่คุ้นปากไม่ชอบก็ต้องค่อยๆลองทาน ดูทีละน้อยนะครับ โอเคผมก็จะหั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เตรียมจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปผัดกัน โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ ผมตั้ง grill pan ของผมนะครับสำหรับย่างที่มีลายเป็น ริ้วๆนะครับตั้งให้ร้อนเลยเดี๋ยวเราจะย่างผักครับแล้วก็ย่างปลาด้วยนะครับส่วนกระทะนี้ ผมจะเอามาโซเต้หรือว่าผัดน้ำมันให้มันร้อนๆกับเจ้าเฟนเนลนะครับผมตอนนี้เรามาเตรียม ผักย่างแล้วก่อนดีกว่าเกลือ พริกไทย นะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกเช่นเคย โอเค คลุกเคล้าไปเลยคุณผู้ชม เพราะว่าใน กระทะย่างเนี่ยผมไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม ให้น้ำมันมันเคลือบเจ้าผักของผมก่อนเลย มันจะได้ง่าย แล้วก็ทำให้กระทะไม่ไหม้ด้วยโอเคร้อนจัดแล้วผมลง พยายามลงให้มันขวางๆนะครับเราจะได้เห็น ริ้วขึ้นเป็นลายๆนะครับ โอเค ถูถูถูเลยคุณผู้ชม ลงน้ำมันเพิ่มไปนิดนึง โอเคทีนี้ก็ปล่อยไว้เพราะเราต้องการให้มัน ขึ้นเป็นลายไม่ไหม้ อ่าไม่เชิงไหม้ครับหมายความว่าให้มันเป็นสีสวยๆนะครับ จากนั้นครับคุณผู้ชมกลับมาที่กระทะนี้ ผมเร่งไฟให้ร้อนขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับแล้วผมก็ลงน้ำมันมะกอก ฟึบผมหรี่ไฟก่อน นะครับเพราะผมจะลงกระเทียม นิดนึง นะครับลงไปให้มัน ดึงกลิ่นซึ่งกันและกันออกมานะครับน้ำมันมะกอกก็จะ คลายกลิ่นกลิ่นลงไปในกระเทียมกระเทียมก็จะคลายกลิ่นออกมาในน้ำมันมะกอกมันก็จะหอมด้วยกันทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมจะได้กลิ่นตอนนี้กระเทียมหอมลอยอย่าให้กระเทียมไหม้นะครับตอนนี้คลุกเคล้าไปเรื่อยๆพอมันเริ่มร้อนจนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันเริ่มจะสีมันเริ่มจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะลงเฟนเนลเลย โอเค มันเริ่มแล้วคุณผู้ชมผมเร่งไฟเลยแล้วผมลงเฟนเนล ครับผมผัดอย่างเร็วครับ ส่วนกระทะนู้นก็ปล่อยมันไปนะครับเราหมั่นเช็ค นิดนึง ผมจะเช็คกระทะนี้นะครับดูว่า ลายลายมันยังไม่ขึ้นสวยเท่าไหร่ผมก็ปล่อยมันไปไม่สนใจมาเล่นกระทะนี้ต่ออ่า ผมปรุงด้วยเกลือครับ นี่ประมาณนี้ พริกไทย โอเค ประมาณนี้ผัดให้มันสุกแต่ว่ามีความกรอบอยู่เราผัดไฟแรงอย่างเร็วนะครับ โอเคประมาณนี้แหละผมปิดไฟแล้วคุณผู้ชมพอละ นะครับแล้วผมก็พักมันไว้ในนี้แป๊บหนึ่งให้มัน คลายความร้อนซึ่งกันและกันอยู่ ผมมาดู กระทะนี้ผมอ่าเริ่มขึ้นลายแล้ว ผมกลับด้านเลย โอเค ผมก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับตอนนี้ผม ผมปิดไฟกระทะนี้ไปเลย ให้ความร้อนสุดๆของมันยังคงอยู่อย่างนี้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน โอเคครับคุณผู้ชมใน grill pan ใบเดียวกันนี้นะครับที่ย่างผักนะครับผมเอาผักออกไปพักแล้วทีนี้ผมเรา เราจะมาแยกเอ่อย่าง <laughs> ทีนี้เราจะมาย่างปลากันครับคุณผู้ชมผมลงน้ำมันมะกอก ลงไปนิดหนึ่ง ถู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 นะครับโดยเฉพาะด้าน หนังเอาด้านหนังถูกับน้ำมันให้ดีปลาที่มีหนังนะครับเราจะเอาด้านหนังลงก่อนเสมอนะครับตอนนี้ร้อนจัดกำลังดีแล้ว ผมถูนี่ให้น้ำมันมันเปื้อนเยอะๆผมลงเลย โอเคปลามันจะห่อตัวขึ้นมานิดนึงเราจะย่างจน หนังเขามีรอยย่างแล้วก็กรอบขึ้นมานิดนึงนะครับคุณผู้ชม เราจะ ย่าง ด้านละประมาณ สองถึงสาม นาทีโดยประมาณนะครับผมเอาให้ได้สีนะครับถ้าหนังสีสวยสวยงามแล้วผมก็จะพลิกมาเป็นด้านเนื้อนะครับผมก็ย่างต่อไปอย่างนี้ให้มันแบบอย่าให้ข้างในมันแห้งจนเกินไปนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าสีมันได้แล้วและไม่มั่นใจว่าสุกหรือเปล่าก็โยนเข้าเตาอบเช่นเคยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมถ่ายจากเตากริลมาที่ถาดอบแล้วเดี๋ยวผมโยนเข้าเตาอบสักประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับอาจจะสามนาทีด้วยซ้ำโอเค ที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมจะให้ข้างนอกมัน กรุบๆและข้างในยังฉ่ำๆอยู่เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมระหว่างรอปลานะครับซึ่งใกล้ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมจัดจานกันเลยดีกว่านะครับผมจะลงเจ้าเฟนเนลของเราก่อนนะครับ ผมจะลงให้มันคล้ายๆ เป็นเตียงของปลานะครับ ผมสุมลงไปก่อนคุณผู้ชม อ่าแล้วผมก็จะเกลี่ยเกลี่ย ให้มัน เอาปลามาวางบนนี้ได้แต่ให้มันดูฉลับฉลับลงมานิดนึงนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นผมก็จะลง ซุกินี่ ขออนุญาตใช้มือนะครับโอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็มี เห็ด ลงไปอย่างนี้ตามลำดับนะครับผมทีนี้ ปลาของเราน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมสุกกำลังดีนะครับหนังก็สีสวยด้วย ต้องใช้ความ พิถีพิถันในการตักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมันจะเละ ปลาตักวางข้างบนเลยคุณผู้ชม นี้น้ำปลาที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ มันสุดยอดมากคุณผู้ชมผมเทลง รอบๆนิดนึง มันมีกลิ่นและรสชาติของปลาอยู่นะครับนี่ผมเช็ดจานให้สะอาดหน่อย โอเคคุณผู้ชมผมยังเหลืออีกอย่างหนึ่งคือแครอท อืมผมจะลงมันยังไงดีเนี่ยอย่างนี้อ่า พอดีเลยคุณผู้ชมนะครับแล้ว พาสลีย์ครับ โรยรอบๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยกับอีกหนึ่งเมนูปลาของเรา ปลากระพงย่างเสิร์ฟกับเฟนเนลพร้อมเสิร์ฟครับ